คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่หนังแอคชั่น แต่มันคือหนังชีวิตของ ไอ โอ เขมรที่แม่งโดนโลกความจริงถล่มจนอ่วมเลยครับ เช้านี้ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ พวกเขาจับแรงงานกัมพูชาเถื่อน สิบสอง รายคากลางเมือง เพราะพวกมันอ้างว่าออกมาประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมให้ประเทศของตัวเอง แต่พอตรวจเอกสาร แม่งเถื่อนหมดทุกคนครับ ตำรวจเกาหลีใต้ไม่ใช่เล่นๆแบบไทยนะครับ เขาไม่เดินเข้ามายิ้มพูดว่าขอความร่วมมือด้วยครับ แต่เขาจับล็อกคอ ใส่กุญแจมือ และตั้ง สาม ข้อหาแบบหนัก หนึ่ง. ลักลอบเข้าเมือง สอง. ไม่มีใบอนุญาตทำงาน สาม. ก่อความวุ่นวายและสร้างความไม่สงบ นี่ครับ โดนโทษจำคุกขั้นต่ำ สิบ ปี มันไม่ใช่แค่ปรับ สองพัน แล้วส่งกลับบ้านเหมือนบางประเทศนะไอ้ส้นตีน คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่แรงงานเรียกร้องสิทธิ์หรอกครับ แต่มันคือละครฉากใหญ่ของ ไอ โอ เขมรต่างหาก เพราะในจังหวะที่ทั้งโลกกำลังจั่วกัมพูชา เรื่องสแกม ค้ามนุษย์ โกงออนไลน์ มันก็ส่งคนตัวเองออกมาประท้วงกลางกรุงเกาหลีใต้ พร้อมข้อความสวยหรูว่า กัมพูชาไม่ใช่ประเทศอาชญากรรม เราถูกใส่ร้ายจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ใส่ร้ายแม่มึงสิ แม่งฟังแล้วอยากหัวเราะออกมาดัง ๆ ครับว่า ประเทศที่คนหนีออกไปเป็นหมื่น แต่ยังกล้ามาเรียกร้องภาพลักษณ์ดีให้บ้านตัวเองนี่มันไม่ใช่รักชาติหรอกนะ แต่นี่มันหน้าด้านระดับจักรวาลเลยต่างหาก คุณผู้ชมครับ นี่มันคือการต่อสู้ของข้อมูลกับภาพลวงตาจริง ๆ กัมพูชากำลังใช้ ไอ โอ ปั่นภาพให้คนเชื่อว่าประเทศสงบปลอดภัย แต่เบื้องหลังคือระบบสแคมที่ดูดเงินคนทั้งเอเชีย และตอนนี้เกาหลีใต้ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีข่าวกรางกับความเข้มงวดทางกฎหมาย เขาเริ่มล้างสนามจริงจังแล้วครับ เขาไม่ได้ฟังคำพูด เขาดูหลักฐาน และพอหลักฐานโยงถึงศูนย์สแกมสีหนุวิลเท่านั้นแหละ ระบบทั้งเมืองแม่งแตกตื่นกันทั้งแผ่นดิน คุณผู้ชมครับหนีจริงนะครับไม่ใช่ข่าวลือ เพราะมีรายงานล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาว่า มีศูนย์สแกมเมอร์ที่สีหนุวิลรีบกำลังย้ายกลางดึกก่อนทีมเกาหลีใต้จะมาถึง หลายบริษัทประกาศยุบปิดตัวกระทันหัน ขนคนออกมีรถตู้รถบัสมารับเป็นขบวน เห็นไหมครับ คนดีเขาไม่หนีตอนกลางคืน และถ้าบริษัทมึงสุจริตจริง มึงคงไม่ปิดไฟหนีตอนตีหนึ่ง แต่นี่แม่งขนกันออกทั้งเมือง เหมือนมดแตกจากรังที่โดนราดน้ำมัน เพราะอะไรครับ ก็เพราะมันรู้ว่าจบแล้วครับ เกมปั่นภาพจบ เกมขายฝันจบ เกมอวยฮุนเซนแม่งจบหมดแล้ว เพราะคนที่กำลังจะมาก็คือ ทีมสืบสวนจากเกาหลีใต้ ประเทศที่ไม่ซื้อในคำโกหกจาก ไอ โอ หรือ ไอ เอ คุณผู้ชมครับ ประเทศที่ปล่อยให้ผีน้อยออกมาประท้วงแทนภาพลักษณ์ชาติ นี่มันไม่ได้มีศักดิ์ศรีหรอกครับ แต่มันคือประเทศที่คนไม่อยากอยู่ แต่พวกมันก็ยังให้โลกเชื่อว่าประเทศมันดี ต่อให้คุณจะพูดกี่ล้านคลิปว่ากัมพูชาปลอดภัย แต่ตราบใดที่คนหนีออกจากประเทศตัวเอง ตราบนั้นโลกก็รู้เองครับว่า แม่งไม่จริง ประเทศที่ดีจริง ๆ เขาไม่ต้องอวย ประเทศที่ดีไม่ต้องปั่น ประเทศที่ดีมันพิสูจน์ตัวเองด้วยความจริง ไม่ใช่ด้วย ไอ โอ และคลิปเสียงปลอมจาก TikTok นะครับ วันนี้เกาหลีใต้แค่เริ่มต้นครับ แต่พรุ่งนี้มันจะขยายวงจากโซลไปถึงซีหานุวิล แล้วโยงไปทั่วทั้งเอเชีย และผมอยากจะพูดแทนคนทั้งภูมิภาคเลยว่า พวกมึงเจอของจริงแล้วเว้ยไอ้ควาย คุณผู้ชมครับ ถ้าใครคิดว่าสงครามสแคมเมอร์ จบแค่เกาหลีใต้จับผีน้อย คุณคิดผิดครับ เพราะตอนนี้แม่งยกระดับจากสงครามแรงงานเถื่อน กลายเป็นสงครามข้อมูลเต็มรูปแบบแล้วครับ หลังจากผีน้อยโดนลากคอกลางโซล ไอ โอ เขมรมันไม่ยอมแพ้ครับ เพราะมันเปลี่ยนแนวรบทันที มันเปลี่ยนมาใช้ เอ ไอ ปั่นโลก สร้างคลิปปลอม เอาภาพชาวเกาหลีมาใส่เสียงปลอม แล้วแปลแคปชั่นเป็น สาม ภาษา มีเกาหลี อังกฤษ ไทย เนื้อหาไม่เหมือนกันหมดเลยครับ คืออย่างนี้มันบอกว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศอันตราย ฉันอยู่ในกัมพูชามา สิบ ปี ไม่เคยเห็นสแคมเมอร์เลย ฮุนเซนทำเพื่อประชาชน ประเทศเพื่อนบ้านใส่ร้ายเรา ฟังแล้วอยากพูดเลยครับว่า แม่มึงหรอที่โลกเข้าใจผิด ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงแล้วไอ้ส้นตีน นี่แหละครับ ปฏิบัติการกลบความจริงของระบบที่กลัวคนรู้ความจริง พอมันโดนแฉเรื่องสแกมก็โดนจับเรื่องค้ามนุษย์ แทนที่จะปรับปรุง มันกลับสร้างภาพใหม่ด้วย เอ ไอ ปลอมเสียงปลอมหน้า มันถึงขั้นเอาคลิปอินฟลูเอนเซอร์เกาหลีจริง ๆ มาดัดเสียง ดัดหน้าให้พูดเหมือนรักฮุนเซน ไอ้บ้าเอ้ยทำไปได้ ทุกท่านครับ นี่มันไม่ใช่ประชาสัมพันธ์แล้วนะ แต่มันคือหลอกแดกศรัทธาคนทั้งโลกแบบไม่อายเลยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้ามองให้ลึกนี่คือ ไอ โอ ขั้นสูง มันมีโครงสร้าง มีงบ มีเป้าหมาย มีหน่วยงานรัฐหนุนหลังแน่นอน เพราะคนธรรมดาที่ไหนจะลงทุนขนาดนี้เพื่ออวยผู้นำตัวเอง นี่มันไม่ใช่ประชาชนรักชาติหรอกนะ แต่มันคือระบบที่กลัวความจริงหลุดออกไปต่างหาก การที่ต้องเอา เอ ไอ มาปลอมเสียงปลอมหน้า มันสะท้อนแล้วครับว่า กัมพูชาไม่มีอะไรเหลือให้คนเชื่อ ไม่มีอะไรให้คนศรัทธา ไม่มีหลักฐาน ไม่มีความน่าเชื่อถือ มีแต่คำโกหกที่แม่งผลิตซ้ำใน TikTok กับ Facebook นี่แหละครับ และพอ Facebook มันจับได้ว่าเพจพวกนี้คือกองทัพ ไอ โอ ของจริง Facebook ก็จัดการลบเพจอวตารแล้วครับ นี่ครับผมให้ดูหลักฐาน มีทั้งเพจการพนันออนไลน์ เพจอวยฮุนเซน ถูกลบทิ้งไปเกือบพันบัญชีในคืนเดียว คุณผู้ชมครับ ถ้ามันไม่ผิดจริงมันจะโดนลบเป็นพันเพจหรอ หรือจะโดนปิดโซนทั้งประเทศแบบนี้ นี่แหละครับ ประเทศที่ต้องให้ เอ ไอ มาพูดแทนประชาชน มันไม่ใช่ประเทศพัฒนาแล้วครับ แต่มันคือประเทศที่ประชาชนพูดไม่ได้ ต้องให้คอมพูดแทน ประชาชนจริงพูดไม่ได้ แต่บอทพูดได้เต็มปากว่าเราสงบสุข โคตรประชาธิปไตยเลยนะ ไอ้ควาย คุณผู้ชมครับ มันน่าสงสารไหมครับ ประเทศที่ต้องสร้างคนปลอมเพื่อมาปกป้องภาพลักษณ์จอมปลอม ในขณะที่คนจริง ๆ หนีตายออกมาทำงานเถื่อน บางคนโดนหลอก บางคนโดนขาย แต่พวกมันยังกล้าอวยว่า เราคือดินแดนแห่งความปลอดภัย แม่งขำไม่ออกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ กัมพูชาเวอร์ชัน เอ ไอ ประเทศที่ใช้เทคโนโลยีหลอกโลก แทนที่จะใช้มันเพื่อพัฒนาอนาคตของประชาชน และตอนนี้โลกเริ่มรู้แล้วครับว่า ข้างหลังคลิปอวยฮุนเซนพวกนั้นมันไม่ใช่ประชาชนเลย แต่มันคือเครื่องจักรโกหก ที่ออกแบบมาเพื่อปกปิดความจริงทั้งหมด เกาหลีใต้เริ่มไล่ล้างผีน้อย Facebook เริ่มไล่ล้าง ไอ โอ เหลือแต่เวลาเท่านั้นครับ ก่อนที่โลกจะล้างระบบหลอกโลกนี้ออกไปจากแผ่นดินให้หมดครับ
คุณผู้ชมครับหลังจาก ไอ โอ เขมรโดนจับโป๊ะเรื่องคลิปปลอมไม่ทันข้ามวัน รัฐบาลเกาหลีใต้ แม่งเปิดสงครามไซเบอร์กลับทันทีครับ เพราะประธานาธิบดีอีแจมยอง ได้ออกคำสั่งด่วนถึงหน่วยงานความมั่นคง ให้ใช้ระบบตรวจสอบฉุกเฉิน ลบโฆษณางานปลอมในกัมพูชาให้เกลี้ยงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเว็บเกาหลี Facebook Instagram หรือแพลตฟอร์มไหนก็ตาม ขอแค่มีคำว่างานรายได้ดีในกัมพูชา ลบแม่งให้หมดครับ นี่แหละครับสิ่งที่เรียกว่านกกลับแบบรัฐมหาอำนาจทางไซเบอร์ เพราะเกาหลีใต้รู้ดี ปัญหามันไม่ได้เริ่มจากคนจน แต่มันเริ่มจากข้อมูลปลอม งานทิปค่าตอบแทนสูงหลอกโลก เหยื่อตกง่าย แล้วสุดท้ายก็ถูกส่งไปอยู่ในศูนย์สแกมเมอร์สีหะวิว นั่นแหละ ประเทศเราอาจเฉื่อย แต่เกาหลีใต้แม่งเร็วกว่า ห้าจี ไทยอีก เขาไม่รอให้มีศพก่อนถึงจะลงมือ เขาล้างทั้งระบบตั้งแต่ต้นทางเลยครับ คุณผู้ชมครับ รัฐบาลโซลไม่ได้ทำแค่ลบโพสต์นะ แต่เขาออกคำสั่งให้คณะผู้แทนเกาหลี ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก จัดทำแผนที่เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อสืบเส้นทางเงินสกปรกจากกัมพูชา ว่ามันจะโยงถึงใครบ้าง พูดง่ายๆก็คือ ตามรอยสแกมเมอร์ไปทั่วโลก และถ้าเจอว่าใครเอื้อ หรือฟอกเงินจากแก๊งสแกม รัฐบาลโซลก็พร้อมคว่ำบาตรทันที นี่แหละครับความต่างระหว่างประเทศที่พูดจริงทำจริง กับประเทศที่แม่งพูดมากแต่ไม่เคยทำสักเรื่อง คุณผู้ชมครับ เกาหลีใต้แม่งคือตำรา textbook ของผู้นำที่มีสตินะ พอเห็นคนตัวเองตาย ถูกโดนหลอก ถูกบังคับแรงงานในกัมพูชา เขาไม่ได้มานั่งตั้งคณะกรรมการมานั่งถ่ายรูปประชุมเหมือนไทยนะ แต่เขาประกาศล่าคนผิด แล้วลบแหล่งหลอกลวงทันที ในขณะที่บางประเทศยังเอาเวลาไปเถียงกันว่าคำว่าละเมิดอธิปไตยหมายถึงอะไร คือถ้าไม่รู้ก็ไปเปิด Google อ่านไป ไอ้ควาย คุณผู้ชมครับ เกาหลีใต้ก็ยังประกาศต่อว่าจะยกประเด็นนี้เข้าสู่เวทีอาเซียนที่มาเลเซียสิ้นเดือนนี้ เขาจะเสนอสร้างกรอบความร่วมมือปราบสแกมเมอร์ทั้งอาเซียน และจับมือกับทุกประเทศที่เจอปัญหาค้ามนุษย์ หลอกลวงออนไลน์ โดยให้ตั้งศูนย์สอบสวนร่วมกับ Joint Task Force เพื่อปิดค่ายสแกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ฟังและโคตรสะใจเลยครับ เพราะถ้าอาเซียนร่วมมือกันทำได้จริง กัมพูชาจะไม่มีที่หลบอีกต่อไป ไม่ว่ามันจะใช้ ไอ โอ ใช้ เอ ไอ หรืออวยฮุนเซนกี่ล้านคลิป สุดท้ายมันก็หนีความจริงไม่ได้หรอกครับ เพราะพ่อมึงจับตาดูอยู่ คุณผู้ชมครับ โลกกำลังรวมพลัง และเกาหลีใต้ คือประเทศแรกที่กล้าเผชิญหน้ากับระบอบสแกมเมอร์อย่างเปิดเผย นี่ไม่ใช่สงครามปืนนะ แต่มันคือสงครามข้อมูลระหว่างฝั่งที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อปกป้องประชาชน กับฝั่งที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อหลอกประชาชนตัวเองครับ พูดกันตรงๆนะครับ กัมพูชาอาจคิดว่าตัวเองฉลาด แต่ตอนนี้โลกจับไตได้หมดแล้ว และตอนนี้เกมมันเพิ่งเริ่มครับ ใครอยู่ข้างประชาชนจริงจะรอด ส่วนใครอยู่ข้างคนโกง พวกมึงเตรียมเจอแรงสั่นสะเทือนระดับทวีปได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากเกาหลีใต้ล้างเน็ต กวาดเพจงานปลอมจนสะอาด รอบนี้เขาไม่ได้หยุดแค่ในโลกออนไลน์แล้วครับ แต่เขายกศึกนี้ขึ้นเวทีโลก ที่ประชุมใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น จี เอ คิมซังจิน รองเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ เขาลุกขึ้นกลางห้องประชุมและพูดด้วยเสียงชัด จนทั้งโลกต้องหันมามองครับว่า เราขอให้สหประชาชาติ จริงจังกับการค้ามนุษย์ในกัมพูชา เพราะนี่ไม่ใช่การหลอกลวง แต่มันคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ บรรยากาศในห้องเงียบกริบครับ เพราะเขาพูดแทนเสียงของคนที่ถูกขาย ถูกกักขัง ถูกซ้อม และแทนเสียงของคนที่ถูกหลอกว่าได้งาน แต่สุดท้ายต้องมานั่งโกงคนอื่นอยู่ในค่ายสแกมที่สีหวิว นี่ไม่ใช่คำประนามเล่นๆนะครับ แต่มันคือการชี้นิ้วบนโต๊ะโลกว่ากัมพูชา คือศูนย์กลางของอาชญากรรมข้ามชาติ คุณผู้ชมครับ ผู้นำบางคนแม่งชอบพูดว่ากัมพูชาเป็นประเทศสงบสุข แต่เบื้องหลังคือประชาชนถูกขายเป็นทาส เด็กถูกหลอกให้ถือโทรศัพท์หลอกคน สาวๆถูกบังคับให้รับงานในค่ายมืด แล้วกล้าพูดอีกเหรอ ว่าเราคือประเทศพัฒนา เกาหลีใต้แม่งพูดตรงกว่าใครในโลกครับ ไม่ต้องกลัวฮุนเซน ไม่ต้องกลัวคำว่าเพื่อนบ้าน เขาพูดเลยว่านี่คือภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ และถ้า ยู เอ็น ยังไม่ทำอะไร มันจะมีคนตายเพิ่มอีกนับไม่ถ้วนแน่นอนครับ นี่แหละครับคือหมากที่โคตรฉลาดของเกาหลีใต้ เพราะเขาไม่ได้พูดแค่ในประเทศ เขาขอแรงจากโลก พอพูดบนเวที ยู เอ็น มันกลายเป็นแรงกดดันระหว่างประเทศโดยอัตโนมัติ ต่อไปสหรัฐ ญี่ปุ่น อี ยู หรืออาเซียนอื่นๆ ก็จะต้องเลือกข้าง ว่าจะอยู่ข้างผู้เสียหาย หรือจะอยู่ข้างคนสร้างค่ายสแกม นี่แหละครับสงครามยุคใหม่ ไม่ต้องยิง ไม่ต้องระเบิด ใช้ความจริงเป็นกระสุน และตอนนี้กระสุนนัดนั้น มันพุ่งตรงเข้าระบอบฮุนเซนเต็มๆ คุณผู้ชมครับ มันน่าอายไหม ที่ประเทศหนึ่งต้องให้ชาติอื่นขึ้นเวทีโลกมาพูดแทน พูดถึงความทุกข์ของคนในแผ่นดินของคุณเอง ทั้งที่คุณมีรัฐบาล มีระบบ มีอำนาจเต็มมือ แต่คุณกลับปล่อยให้คนของคุณถูกขาย แล้วเอา เอ ไอ มาปั่นโลกแทนคำขอโทษ นี่เหรอประเทศที่สงบสุข สงบสุขแม่มึงสิ ประเทศแบบนี้ไม่ใช่รัฐเอกราชหรอกครับ แต่มันคือรัฐที่ขายเกียรติให้สแกมเมอร์ไปแล้ว คุณผู้ชมครับ วันนี้เสียงของคิมซังจิน คือเสียงที่โลกต้องฟัง มันคือเสียงเตือนว่า อย่าปล่อยให้คนบริสุทธิ์ต้องจบชีวิตในค่ายโกงออนไลน์ และมันคือจุดเริ่มต้นของวันที่โลกจะไม่ทนกับรัฐบาลที่ปกป้องอาชญากรอีกต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับ หลังจากเกาหลีใต้ตะโกนกลาง ยู เอ็น ว่าจะไม่ทนอีกต่อไป รอบนี้แม่งยกระดับความสัมพันธ์เต็มสูบ โทรหานายกไทยโดยตรงครับ ประธานาธิบดีอีแจมยองโทรสายตรงถึงอนุทินชาญวีรกูล เพื่อขอบคุณประเทศไทยที่ยืนเคียงข้างเกาหลีตั้งแต่ยุคสงครามเกาหลี และย้ำว่าไทยคือหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ของเอเชีย หรือถ้าให้ผมพูดกันตรงๆก็คือ นี่ไม่ใช่คำทางการทูตสวยๆ แต่มันคือสัญญาณทางการเมืองโคตรชัดครับ และนี่ก็คือหมากลึกของเกาหลีใต้ เพราะเขามองว่าไทยคือจุดยุทธศาสตร์กลางระหว่างจีน เมียนมา กัมพูชา ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสามเหลี่ยมทองคำแห่งสแกมเมอร์ และการที่เกาหลีเลือกโทรหาไทยก่อนประเทศอื่น มันก็คือการส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการพันธมิตรที่มีเส้นเขตแดนร่วมกับแหล่งอาชญากรรม และไทยคือตัวแปรเดียวที่กดดันกัมพูชาได้โดยตรงผ่านพรมแดน หรือพูดง่ายๆก็คือ เกาหลีไม่ได้แค่คุยดีๆ แต่เขาเชิญไทยให้เข้าร่วมสงครามปราบสแกมระดับภูมิภาคโดยไม่ต้องประกาศ คุณผู้ชมครับ อีแจมยองบอกกับอนุทินแบบตรงๆครับว่า ไทยคือประเทศที่ส่งทหารร่วมรบในสงครามเกาหลีเป็นชาติแรกๆ วันนี้เรายังจำได้ดี และเรายังอยากร่วมรบกับไทยอีกครั้ง แค่ครั้งนี้ศัตรูไม่ใช่ทหาร แต่มันคืออาชญากรทางไซเบอร์ คำนี้แม่งโคตรคมครับผมถึงกับน้ำตาซึม และนี่คือประโยคเดียวที่สะกิดใจคนทั้งเอเชีย จากสงครามเลือดเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อน สู่สงครามดิจิทัลวันนี้ และพันธมิตรเดิมกลับมาสู้เคียงข้างกันอีกครั้งครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ นี่แหละครับคือผู้นำที่เห็นคุณค่าของพันธมิตรมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่เหมือนบางประเทศที่พอเพื่อนโดนยิง แม่งยังจะมีหน้าออกมาพูดว่า เราขอเป็นกลาง เป็นกลางแม่มึงสิ คือมึงจะเป็นกลางในขณะที่มีคนโดนหลอกโดนฆ่าไปนับร้อย คุณรู้อะไรไหมเพื่อนบ้านแบบนี้เขาเรียกว่าโจรข้างรื้อ มันไม่ใช่พันธมิตรครับ แต่เกาหลีเขาพูดกับเราด้วยความเคารพ แต่ในขณะเดียวกัน มันคือแรงกดดันอ่อนๆให้ไทยเลือกข้าง เราจะอยู่ข้างประเทศที่ปราบสแกม หรือจะยืนข้างประเทศที่เลี้ยงสแกม คุณผู้ชมครับ เบื้องหลังสายนี้มันไม่ได้มีแค่คำหวานๆนะ แต่มันมีดีลเอกกรรมระดับพันล้านด้วย อีแจมยองก็เลยพูดถึงข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจรอบด้านที่อยากทำกับไทยโดยเร็ว ซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าไทยยืนข้างเกาหลี เราจะได้ทั้งความร่วมมือด้านความมั่นคง
และการลงทุนจากเกาหลีพร้อมกัน นี่แหละล่ะครับมันคือ Smart Diplomacy ที่ใช้เศรษฐกิจเป็นรางวัลให้มิตรแท้ และใช้ความจริงเป็นอาวุธปราบศัตรูในโลกข้อมูลครับ คุณผู้ชมครับ การโทรสายนี้มันไม่ได้เป็นแค่การพูดคุยระหว่างผู้นำแค่สองคนนะ แต่มันคือสายตรงระหว่างสองประเทศที่เคยรบเคียงข้างกันหนึ่งคือเกาหลีใต้ที่ลุกสู้เพื่อคนของตัวเอง อีกหนึ่งคือประเทศไทยที่ต้องตัดสินใจว่าจะยืนอยู่ข้างความจริงหรือคำโกหก เพราะยุคนี้สงครามไม่เริ่มจากปืน แต่มันเริ่มจากโพสต์ และถ้าไทยไม่ลุกขึ้นตั้งหลัก วันหนึ่ง โพสต์ปลอมจากเขมรอาจมาเขียนแทนเราว่า ชายแดนนั้นไม่ใช่ของไทยอีกต่อไป แล้วต่อพอถึงตอนนั้น เราจะบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้แล้วครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากสายตรงจากโซลดังขึ้น อนุทินไม่ได้แค่รับสายนะ แต่แม่งตอบกลับแบบไม่เหลือที่ให้เถียงเลยครับ โดยนายกไทยประกาศชัดกลางวงสัมภาษณ์ว่า ประเทศไทยไม่เคยเพิกเฉยต่อสแกมเมอร์ เราไม่เคยยอมให้ใครรุกรานอธิปไตยเราเด็ดขาด และถ้าพวกมันยังไม่หยุด ผมก็จะไม่หยุดเหมือนกัน ทุกท่านครับ เสียงนี้มันไม่ใช่คำพูดของนักการเมืองธรรมดาแล้วนะ แต่มันคือเสียงของประเทศที่โดนยั่วมานานจนหมดความอดทนแล้วต่างหาก คุณผู้ชมครับ อนุทินได้วางสี่เงื่อนไขชัดๆ ให้ฝั่งโน้นต้องทำ หนึ่ง. ถอนกำลังทหารจากแนวชายแดน สอง. เก็บกู้ระเบิดและวัตถุระเบิดในพื้นที่พิพาท สาม. ดำเนินคดีจริงจังกับกระบวนการสแกมเมอร์ สี่. เคลียร์เส้นเขตแดน ให้ชัดว่าตรงไหนของใคร หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ อย่ามาแถ อย่ามาเบลอ ถ้ามึงจะคุยกันเรื่องสันติภาพ พวกมึงต้องเริ่มจากการเคารพอธิปไตยของไทยก่อน ไม่งั้นไทยจะไม่ขยับแม้แต่มิลเดียวครับคำพูดนี้ของอนุทินไม่ใช่แค่การทูตนะ แต่มันคือเส้นแดงของชาติไทย ตั้งแต่กัมพูชามันเริ่มปั่น ไอ โอ ด่าทหารไทย ใส่ร้ายชายแดน ไทยเรายังอดทนฟังมาตลอด แต่วันนี้จบครับ จบแล้ว การปิดด่านครั้งนี้คือสัญญาณชัดว่าไทยไม่ได้อยู่ในโหมดอดทนอีกต่อไป แต่เราจะเข้าสู่โหมดพร้อมสวนเต็มรูปแบบ อย่าคิดว่าไทยใจดี แล้วมึงจะขี่หัวได้นะครับ พวกมึงอย่าลืม ไทยไม่ได้เดือดร้อนจากการปิดด่านเท่ากัมพูชา เพราะฝั่งโน้นเสียรายได้วันละหลายร้อยล้านจากการค้าชายแดน ราคาน้ำมัน อาหาร ของใช้พื้นฐานพุ่งขึ้นทันที พูดแบบบ้านๆก็คือกัมพูชาหายใจด้วยออกซิเจนจากไทย ถ้าไทยปิดวาล์วเมื่อไหร่ อีกฝั่งขาดอากาศทันทีครับ เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจว่าทำไมตอนนี้มันเริ่มอ้อนผ่านสื่อบ้าง ร้องผ่าน ไอ โอ บ้าง แต่ไทยเรารู้มันเกมหมดแล้ว มึงจะเล่นแรงมาก็ได้ แต่ตอนเจรจา มึงต้องโผล่หน้ามาอยู่บนโต๊ะด้วย คุณผู้ชมครับ รัฐบาลนี้แม้จะโดนวิจารณ์หลายเรื่อง แต่ในเกมชายแดน อนุทินแม่งเดินหมากถูก เพราะที่ผ่านมาไทยถูกกัมพูชาปั่นภาพอยู่ฝ่ายเดียวทำให้คนไทยเองยังสงสัยว่าเราทำอะไรอยู่ แต่รอบนี้นายกแม่งสัตว์กลับด้วยหมัดข้อมูลบวกหมัดเศรษฐกิจ พร้อมกัน มันคือหมากแบบใจเย็นแต่โคตรแรง ไม่ต้องยิงปืนแต่คู่กรณีแม่งดิ้นเอง และที่เด็ดกว่านั้นก็คือ ตอนอนุทินพูดว่าเราให้อำนาจกองทัพเต็มที่ นั่นแปลตรงๆว่า เราแม่งพร้อมรบแล้วครับ ไม่ใช่รบด้วยอาวุธ แต่รบด้วยศักดิ์ศรีของชาติ ใครข้ามเส้นเมื่อไหร่ ไทยจะไม่ถอยอีกต่อไป
คุณผู้ชมครับ หลังจากสายตรงจากโซลสิ้นสุด ฝั่งไทยก็ไม่รอช้าครับ เพราะนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ตอบกลับแบบโคตรเดือดเลยนะ นี่ครับ เราพร้อมร่วมมือปราบสแกมเมอร์ แต่ถ้ามีใครคิดจะล้ำเส้นอธิปไตยไทย ผมจะไม่ยอมเด็ดขาด นี่มันประโยคเดียวสั่นทั้งพรมแดนเลยครับ อนุทินรู้ดีว่า สายตาทั้งโลกกำลังจับจ้องชายแดนไทยกัมพูชา เขาพูดในฐานะผู้นำที่ถูกยั่วมานับเดือน ไม่ได้พูดแบบนักการเมืองแบบประวิงเวลา เรายึดแนวทางสันติ แต่ไม่เคยยอมแพ้ ถ้าพวกเขายังไม่หยุดรุกล้ำ เราพร้อมสวนกลับเต็มกำลัง นี่คือสัญญาณตรงๆถึงฝั่งโน้นว่า อย่าคิดว่าไทยเงียบ คือกลัว อนุทินวางหมากแบบเด็ดขาด แต่ก็ไม่ประมาท พูดดีต่อหน้าเกาหลี แต่ส่งสัญญาณข่มกัมพูชาให้ชัด เพราะรู้ว่าข่าวนี้จะถูกแปลเป็นภาษาเขมรทันที สี่เงื่อนไขของไทยที่ต้องทำ ถ้าอยากคลี่คลายก็จงทำตามที่ไทยบอก คือถ้าพวกมึงไม่ทำสักข้อ ไทยก็ไม่คุยด้วยอีกต่อไป ไม่มีการยอมความ ไม่มีการเบลอเขตแดน ไม่มีการยอมให้ใครมาอ้างแบบหลอกลวงอีกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ รอบนี้ไทยสาดกลับด้วยหมัดข้อมูลและหมัดเศรษฐกิจพร้อมกันคำว่าเราให้อำนาจกองทัพเต็มที่ที่เขาพูด แปลตรงๆว่าประเทศพร้อมรักษาอธิปไตยของตัวเอง ไม่ใช่แค่พูดสวยในห้องแอร์แต่พร้อมตั้งหลักและตอบโต้เมื่อจำเป็น นี่ไม่ใช่การหาเรื่อง แต่เป็นการประกาศจุดยืนของชาติ เราไม่ต้องการสงคราม แต่เราจะไม่ยอมให้ใครรุกล้ำแผ่นดินไทยเด็ดขาดครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้สถานการณ์ชัดเจนแล้ว ใครอยากต่อรองกับความจริง พวกมึงก็เตรียมเจอผลที่ตามมา ใครอยู่ข้างคนโกง ก็เตรียมรับแรงสั่นสะเทือนครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากโดนเกาหลีใต้กระหน่ำทั้งใน ยู เอ็น ทั้งในโซเชียล กัมพูชาก็แตกตื่นทั้งกระทรวงครับ วันนี้ตำรวจแห่งชาติกัมพูชาออกมาแถลงใหญ่ บอกว่าเราไม่นิ่งนอนใจ เราทำงานเต็มที่ เราจับกุมได้ สามสิบห้า คดีแล้ว ฟังดูดีนะ แต่พออ่านให้จบโป๊ะแตกเต็มบรรทัดเลยครับ คุณผู้ชมครับ ประโยคบรรลุผลเป็นรูปธรรมแล้ว สามสิบห้า คดี ฟังแล้วเท่นะ แต่มันไม่มีใครบอกว่าช่วยเหยื่อได้กี่คน จับใคร จับจริงไหม หรือจับแต่แพะ ไม่มีตัวเลข ไม่มีหลักฐาน มีแต่คำพูดลอยๆ เหมือน ไอ โอ เขียนสคริปต์ให้ขึ้นอ่านบนโพเดียม ผมบอกตรงๆนะครับ นี่ไม่ใช่แถลงข่าว แต่มันคือแถลงแก้ตัวระดับประเทศ ประเทศเขาอื่นพูดด้วยข้อมูล แต่กัมพูชาพูดด้วยอารมณ์และการปฏิเสธ เพื่อปั่นกรอบการรับรู้ว่า อย่าเข้าใจผิดกัมพูชาทำงานร่วมกับเกาหลีใต้นะ แต่พอพูดเองว่ากำลังสืบสวนกรณีนักศึกษาเกาหลีวัย ยี่สิบสอง ปีที่ถูกฆ่าในกัมปดนี่ไงครับ พูดเองว่ามีคนตาย แล้วมึงจะปฏิเสธยังไงว่าที่นี่ไม่ใช่ดินแดนอาชญากรรม คุณผู้ชมครับ ถ้าดูดีๆ แถลงการนี้คือเกมถ่วงเวลา กัมพูชากลัวว่า ถ้าโลกตั้งคณะสอบสวนระหว่างประเทศจริง ๆ หลายคนในระบบจะโดนลากคอ ตั้งแต่เจ้าของศูนย์สแกม ยันเจ้าหน้าที่ที่รับใต้โต๊ะ เพราะเส้นทางเงินพวกนี้ไหลผ่านระบบรัฐแน่นอน ดังนั้นเขาพูดเยอะเพื่อยื้อเวลา หวังว่าโลกจะเบื่อแล้วเลิกสน แต่มันดันพลาดครับ เพราะศพมันเยอะเกินที่จะเงียบได้ ทั้งเหยื่อเกาหลี ทั้งเหยื่อจีน และที่สำคัญเหยื่อไทย นี่มันไม่มีทางกลบได้แล้วไอ้ส้นตีน ผมจะพูดให้เจ็บๆเลยนะครับ ประเทศที่ดีไม่ต้องออกมาแถลงว่าเราทำดี แต่ประเทศที่กำลังจมนี่แหละ ที่ต้องพูดทุกวันว่าเราไม่ผิดนะ และยิ่งพูดมากเท่าไหร่ โลกยิ่งไม่เชื่อ ในขณะที่เกาหลีใต้ส่งทีมสืบสวน Facebook ไล่ปิดเพจ ไอ โอ และสหรัฐเริ่มล้อมวงสอบ ส่วนกัมพูชาก็ยังเล่นบท คนดีถูกใส่ร้าย บทนี้โลกดูมาเป็นร้อยปีแล้ว สรุปแบบตรงๆนะครับ การแถลงการนี้ไม่สร้างความเชื่อมั่น แต่มันคือคำสารภาพที่ถูกห่อด้วยคำโกหก และยิ่งทำให้คนทั่วโลกเห็นว่า ระบอบที่ปกป้องสแกมเมอร์ ไม่มีที่ยืนบนเวทีโลกอีกต่อไป วันนี้เกาหลีพูดใน ยู เอ็น พรุ่งนี้อาเซียนจะประชุมที่มาเลเซีย และอีกไม่นาน ชื่อของกัมพูชาอาจจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ในฐานะประเทศอาเซียน แต่ในฐานะศูนย์กลางของสแกมเมอร์แห่งเอเชีย แล้วตอนนั้นโลกก็จะจดจำเรื่องนี้ไปนานครับ คุณผู้ชมครับ สงครามนี้มันเริ่มจากแรงงานเถื่อน แต่ตอนนี้ทะลุถึงขั้น เข้าสู่สงครามเทคโนโลยีแล้วนะ ใช่ครับ คนที่โดนลากเข้าวงล่าสุดคืออีลอน มัสก์เจ้าพ่อ Starlink ดาวเทียม ที่เคยสัญญาว่าจะเชื่อมโลกเข้าด้วยกัน แต่ตอนนี้เขากลับโดนกล่าวหาว่าเป็นเครือข่าย ให้ค่ายสแกมเมอร์ใช้กันแบบไม่รู้ตัว รายงานจากสื่อสหรัฐบอกว่าคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจร่วมของรัฐสภาสหรัฐ เปิดสอบบทบาทของ Starlink ในการให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่ค่ายสแกมในเมียนมาชายแดนไทย และที่โหดคือสีนวิวก็มีชื่อด้วยครับ ดาวเทียมถูกใช้เป็นเสาอินเทอร์เน็ตหลักของศูนย์ฉ้อโกง เพราะมันเร็ว ปลอดภัย และตรวจจับยาก ซึ่งนั่นแปลว่า แก๊งสแกมเมอร์มันสามารถโกงข้ามประเทศได้ แบบไร้ร่องรอย เพราะสัญญาณมันลอยผ่านฟ้า ไม่ผ่านเครือข่ายท้องถิ่น นี่เลยครับเทคโนโลยีสองคมที่ฆ่าคนโดยไม่ต้องเหนี่ยวไก แล้วสิ่งที่สร้างมาเพื่อเชื่อมโลกเข้าด้วยกัน ต้องกลับกลายมาเป็นเครื่องมือของอาชญากร อีลอน มัสก์ถูกเรียกให้เข้าชี้แจงในสภาคองเกรส เพราะถูกกล่าวหาว่าเพิกเฉยต่อคำเตือนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ และเอรินเวสต์ อดีตอัยการไซเบอร์ ก็ได้ออกมาพูดตรงๆครับว่า นี่มันน่ารังเกียจที่บริษัทอเมริกัน กลายเป็นตัวช่วยให้ศูนย์การโกงแห่งโลกดำรงอยู่ได้ ยุทธศาสตร์มันเปลี่ยนแล้วครับ ถ้าประเทศไหนปล่อยให้เทคโนโลยีของตัวเองถูกใช้ผิดทาง เขาจะถูกมองเป็นสมรู้ร่วมคิดกับอาชญากรข้ามชาติทันที Starlink อาจไม่ได้ตั้งใจช่วยสแกมเมอร์แล้วครับ แต่การไม่ตรวจสอบลูกค้ามันเหมือนเปิดประตูให้ปีศาจเข้าบ้าน ปีศาจนั้นคืออุตสาหกรรมสแกมเมอร์มูลค่า หลายพันล้านดอลลาร์ที่โยงจากสีหนุวิลถึงท่าขี้เหล็ก และชายแดนแม่สอด ผมพูดตรงๆนะครับ เทคโนโลยีไม่ผิด แต่คนที่ปล่อยให้มันถูกใช้ทำร้ายคน โดยไม่รับผิดชอบนั่นแหละเลว เลวสัสๆคุณผู้ชมครับ นี่คือยุคที่เสาอินเทอร์เน็ตแทบมีอำนาจเท่ากับกองทัพ และขณะที่คนไทยสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน ต่างประเทศกำลังสู้เพื่อปิดดาวเทียม ที่ช่วยซ่อนโจรออนไลน์ สถานการณ์นี้มันเชื่อมโยงกันหมด เกาหลีจับผีน้อย ไทยปิดด่าน สหรัฐลากอีลอน มัสก์เข้าสภา และทั้งหมดก็คือสงครามเดียวกัน เพื่อทวงคืนความจริงจากอาชญากรรมออนไลน์ สรุปสั้นๆ คุณผู้ชมครับ โลกยุคใหม่ไม่ได้แบ่งด้วยพรมแดนอีกต่อไป มันแบ่งด้วยฝั่งของความจริงกับฝั่งของคำโกหก และไทยต้องยืนอยู่ข้างความจริงเพื่อชาติ ไม่ใช่ยืนอยู่ข้างคนที่หลอกโลกให้วุ่นวาย คุณผู้ชมครับ ถึงเวลาที่เราต้องยืนอยู่ฝั่งของข้อมูลจริง อย่าแชร์มั่ว อย่าเชื่อไว อย่าปล่อยให้พวกสแกมมันชี้นำโลกแทนเรา เราจะสู้ด้วยความจริง ไม่ใช่ด้วยคำโกหก และถ้าคุณอยากรู้เรื่องก่อนใคร รู้ลึกรู้จริง ไม่ใส่น้ำไม่แต่งเติม ไปเลยครับ กดติดตามเพจลุงม๊วฟ เพราะที่นั่นไม่ใช่แค่เพจข่าว แต่มันคือแนวหน้าแห่งสงครามข้อมูลที่คนจริงกำลังรวมพลังกันจำไว้นะครับ โลกมันมีสองฝั่งเสมอ ฝั่งหนึ่งคือพวกที่สร้างภาพ อีกฝั่งหนึ่งคือพวกที่พูดความจริงแม้มันจะเจ็บ และพวกเราทุกคนต้องเลือกว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน ผมลุงม๊วฟขอฝากไว้เท่านี้เลยครับ สู้ด้วยข้อมูล สู้ด้วยศักดิ์ศรี เพราะสุดท้ายความจริงมันยิงทะลุทุกคำโกหกได้เสมอ สุดท้ายนะลุงม๊วฟลงคลิปทุกเช้าเวลาหกโมงตรง แต่ถ้าบางวันมีข่าวด่วนหรือผมขยันทำคลิป คุณก็อาจจะได้ฟังผมนั่งบ่นทั้งวัน อย่าลืมเข้ามาดูละสำหรับวันนี้ สวัสดีนะจ๊ะ